สวัสดีค่ะ ป๋อมศิริกัญญาจงเจริญพรชัย
สวัสดีครับ ผมเตเตชิตตัตยพิสารครับ
เราสองคนเป็นตัวแทนจาก AIS วันนี้มีความตื่นเต้นและยินดีมากๆนะคะ ที่จะนำเสนอสินค้าและบริการใหม่ ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง AIS และ LINE Thailand ให้เหล่าบรรดาเพื่อนๆชาว LINE Developer ได้รับฟังที่นี่กันเป็นกลุ่มแรกเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะรับชมสินค้าใหม่นะคะ เราไปลองชมที่มาที่ไปว่าทำไม AIS ถึงมาอยู่บนเวทีแห่งนี้กับน้องเตนะคะ
ขอบคุณครับพี่ป๋อม ก่อนที่เราจะไปพบกับสินค้าใหม่ในวันนี้นะครับ ผมขอเล่าที่มาที่ไปที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอทุกคนในวันนี้ก่อน เรานะครับเป็นทีมงานจาก AIS ครับที่อยู่ภายใต้โครงการสนับสนุนนักพัฒนามาอยู่แล้ว โดยเรามี product มากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับนักพัฒนา ไม่ว่าจะเป็น เอ็น บี Shield วัน เอ็น บี เอ็กซ์ บี วัน และ เอ็น บี DevKit วัน ครับ ซึ่งมีหลากหลายให้เลือกตามความต้องการของนักพัฒนาเลย เพื่อให้เหล่านักพัฒนาครับสามารถนำเอาอุปกรณ์ไปต่อยอดทดสอบทดลองพัฒนาโซลูชันได้ด้วยตนเองครับ ที่ผ่านมาครับ AIS เราเองได้มีการจัดงานสัมมนาและอีเวนต์ด้าน ไอ โอ ที มาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนและเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ ให้สำหรับผู้ที่มีความสนใจด้าน ไอ โอ ที ครับ เอาละครับผมในวันนี้ครับเรารู้สึกตื่นเต้นและยินดีมาก ที่จะได้นำเสนอสินค้าใหม่ล่าสุดในตระกูล DEVIO Series ให้กับเพื่อนๆเหล่า LINE Developer ทุกคน นั่นก็คือ DEVIO Beacon ครับ DEVIO Beacon เป็นอีกหนึ่งโซลูชันนะครับที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง LINE และ AIS DEVIO Beacon เป็นฮาร์ดแวร์ที่สามารถส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชัน LINE บนสมาร์ทโฟนได้ครับ โดยผ่านเทคโนโลยีไร้สายที่ชื่อว่า Bluetooth ด้วยความใส่ใจในการออกแบบของเรานะครับทำให้ DEVIO Beacon มีรูปลักษณ์ดีไซน์ที่ทันสมัย และมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับการติดตั้งได้ทุกรูปแบบของการใช้งานครับ ติดตั้งง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้ช่างเทคนิค พนักงานก็สามารถประกอบและติดตั้งเองได้ง่ายครับ
นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เราตั้งใจออกแบบให้สวยงามทันสมัยเหมาะกับการติดตั้งได้ทุกพื้นที่แล้วตามที่น้องเตได้บอกไปแล้วนะคะ ภายในเองต้องขอบอกว่าไม่แพ้กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับชิปประมวลผลอันทรงพลัง แบรนด์ระดับโลกที่ต้องกระซิบว่าเนื้อหอมมากที่สุดในตอนนี้ Nordic เอ็น อาร์ เอฟ ห้าสองแปดสี่ศูนย์ ที่มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุด บลูทูธ ห้าจุดสอง ทำให้การกระจายรับส่งสัญญาณของคุณได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังประหยัดพลังงานมากๆนะคะ ทำให้ DEVIO Beacon สามารถใช้ถ่านกระดุมเพียงแค่ สาม ก้อนเท่านั้น อุปกรณ์จะใช้งานได้อย่างยาวนานต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่ง ปีครึ่งกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ อุปกรณ์เรายังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ซึ่งจะคอยกระพริบแจ้งเตือนกรณีแบตเตอรี่ใกล้จะหมด ถ้าเพื่อนๆเห็นสัญญาณไฟกระพริบแล้ว อย่ารีบนำไปทิ้งนะคะ AIS เรายังได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ลดการสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่จำเป็น เราจึงออกแบบให้ผู้ใช้งานสามารถหาซื้อถ่านตามท้องตลาด และนำมาเปลี่ยนได้ง่ายๆด้วยตนเอง หลังจากเปลี่ยนถ่านแล้ว อุปกรณ์ Beacon ของคุณก็จะกลับมาทำงานได้อย่างเหมือนใหม่เลยทีเดียว ในส่วนของ coverage ของ DEVIO Beacon นั้น ต้องบอกเลยว่าสามารถส่งข้อมูลกระจายสัญญาณได้ไกลถึงรัศมี ยี่สิบห้า เมตร ที่เราสามารถส่งข้อมูลได้ไกลขนาดนี้ สืบเนื่องมาจากความพิถีพิถันในการคัดสรรอุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆ ที่จะลงอยู่บนลายวงจร การปรับจูนภาครับและส่งเสาสัญญาณบลูทูธ รวมถึงการเขียนและปรับจูนเฟิร์มแวร์อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง และด้วยเหตุนี้เอง DEVIO Beacon จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ให้เหล่าบรรดานักพัฒนาสามารถนำไปต่อยอดสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อเชื่อมโยงสร้างประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้า ในรูปแบบของออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์อย่างไร้รอยต่อ และด้วยความร่วมมือกับ LINE Thailand DEVIO Beacon สามารถเชื่อมต่อ LINE Official Account และ LINE Application ทำให้คุณสามารถเข้าถึงลูกค้าจำนวน ห้าสิบ ล้านราย ได้โดยไม่จำเป็นต้องเสียทั้งเงินและเวลาในการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่แต่อย่างใด เราได้เข้าใจหลักการทำงานของ DEVIO Beacon กันแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาประยุกต์ใช้งานกับสถานการณ์รอบๆตัวเรากัน ลองจินตนาการนะคะว่าเพื่อนๆอยู่ในพิพิธภัณฑ์ชมนิทรรศการภาพวาดอยู่ โดยปกติก็มักจะมีแผ่นป้ายเล็กๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวแรงบันดาลใจในการวาดภาพภาพนั้น จะดีกว่าไหม ถ้านำ DEVIO Beacon ไปติดตั้ง เพื่อเชื่อมโยงรูปภาพที่ติดอยู่บนฝาผนังไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เข้าชมงาน ใช้สื่อในรูปแบบของวิดีโอหรือการส่งข้อความแบบ Interactive สร้างประสบการณ์ใหม่ในการบอกเล่าเรื่องราวแทนการรับชมข้อความแบบเดิมๆ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถประยุกต์ใช้คลิปเสียงหรือภาษามือ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้พิการทางสายตาหรือการได้ยิน ได้สามารถเข้าถึงและเข้าใจนิทรรศการได้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถต่อยอดกับเทคโนโลยีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อไปยังการซื้อขายหรือการประมูล รวมถึงเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ที นอกจากที่คุณซื้อรูปครั้งเดียวจะได้รูปภาพไปประดับฝาบ้านแล้ว เพื่อนๆยังสามารถนำไปตกแต่งในเกม และยังสามารถนำไปโพสต์ในโซเชียลเพื่ออวดสายตาเพื่อนๆได้อีกด้วยนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างของ use case ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการนำไปใช้แทนระบบการลงทะเบียน หมดยุคแล้วนะคะที่เราจะต้องไปต่อแถวที่หน้างานเพื่อลงทะเบียน หรือเดินหา คิว อาร์ Code เพื่อสแกนในการเช็คอินเข้างาน เพียงแค่มี DEVIO Beacon ไปติดที่หน้างาน เมื่อผู้เข้าร่วมงานเดินเข้ามาในรัศมีของสัญญาณ Beacon ระบบก็สามารถเช็คอินได้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถสื่อสารไปยังผู้ร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นการส่งไฮไลท์ของงาน บูธต่างๆ รวมถึงกิจกรรมให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมสนุกได้อย่างง่ายดาย
ขอบคุณพี่ป๋อมมากครับ ตะกี้นะครับเราได้เห็นการใช้งานในมุมของ User ไปแล้ว นอกจากนี้ครับเรายังสามารถ adapt ใช้ในมุมของผู้จัดงานได้อีกด้วยครับ ตัวอย่างเช่น การดูข้อมูลของผู้เข้าร่วมงานจำนวนคน ช่วงเวลาหรือว่าความหนาแน่นของโซนต่างๆในงานอีเวนท์ที่เราจัดขึ้นได้ครับ โดยเราสามารถนำเอาข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์ต่อ เพื่อการพัฒนาหรือปรับปรุงงานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน หรืองานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นในอนาคตครับ นอกจากนี้ครับในมุมของผู้ใช้งานยังสามารถประยุกต์ใช้เพื่อสื่อสารกลับไปยังกลุ่มเป้าหมายได้เช่นกันครับ สมมุตินะครับในกรณีที่เราพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนี่ครับเข้าร่วมอีเวนท์ที่ผ่านมาของเรา เราก็สามารถสื่อสารกลับไปยังผู้เข้าร่วมงานคนอื่นๆที่เข้าอีเวนต์ในช่วงเวลาเดียวกันได้ครับ อาจจะเพื่อทำการคัดกรองหรือการประชาสัมพันธ์เพื่อแจ้งข่าวสารให้ทราบครับ นอกจากนี้เองในมุมของผู้จัดงานยังสามารถเก็บข้อมูลของผู้เข้าร่วมงานได้ครับ เพื่อจัดเก็บเป็นกลุ่มเป้าหมายไว้สำหรับทำการโปรโมทในอีเวนต์ถัดๆไป สมมุตินะครับในกรณีงานอีเวนต์ของกลุ่มคนที่รักและเลี้ยงน้องแมวครับ ผู้ที่เข้ามาเดินในงานและได้รับ โอ เอ จาก DEVIO Beacon ที่ติดตามจุดต่างๆภายในงาน ซึ่งตรงนี้แหละครับ ทางผู้จัดงานสามารถนำเอาข้อมูลที่ได้ไปจัดเก็บเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับกลุ่มคนที่รักหรือเลี้ยงน้องแมวครับ หากในอนาคตมีอีเวนต์ประเภทเดียวกันแบบนี้เกิดขึ้น ทางผู้จัดงานก็สามารถสื่อสารกลับไปเพื่อทำการโปรโมทหรือการประชาสัมพันธ์อีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับกลุ่มเป้าหมายเดิมที่มีอยู่ได้เลยครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างการใช้งานนะครับ เนื่องจากบลูทูธเป็นเทคโนโลยีการสื่อสารระยะสั้น เราจึงสามารถประยุกต์นำเอาอุปกรณ์ไปติดตามหน้าร้านหรือจุดต่างๆ เพื่อทำเป็นระบบ Indoor Navigate ได้ครับ ตัวอย่างเช่นพื้นที่ในอาคาร ห้างสรรพสินค้า หรือว่าพื้นที่ในร่ม อาจจะเพื่อนำทางไปยังร้านค้าต่างๆ หรือจุดร่วมกิจกรรมในงานอีเวนท์ที่เรากำหนดไว้ได้เช่นกันครับ
ขอสรุปฟีเจอร์ของ DEVIO Beacon กันชัดๆ อีกสักครั้งนะคะ DEVIO Beacon มาพร้อมกับชิปประมวลผลระดับ World Class และ Bluetooth เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ทำให้การสื่อสารสามารถส่งข้อมูลได้ไกลถึง ยี่สิบห้า เมตร ผ่าน LINE Application และ LINE Official Account มีรูปลักษณ์อันสวยงามทันสมัย ประหยัดพลังงาน มีไฟกระพริบแจ้งเตือนกรณีแบตเตอรี่ใกล้จะหมด รวมถึงสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ง่ายๆด้วยตนเอง ยิ่งไปกว่านั้น DEVIO Beacon ยังเป็น Beacon ตัวแรกในประเทศไทย ที่ผ่านการทดสอบและรับรองจาก LINE Thailand อย่างเป็นทางการ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆคงอยากพบตัวจริงกับ DEVIO Beacon กันแล้วใช่ไหมคะ เราจะพาคุณมาพบกับการ Unboxing ที่แรกในประเทศไทยกับ LINE Thailand ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอุกิจพงศราพร Lead Team Consumer Product จะมาพูดถึงการใช้งาน DEVIO Beacon บน LINE Beacon Platform นะครับ LINE Beacon Platform นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ enhance และ enrich user experience เอ่อเพื่อที่จะสร้างวิธีการ interact ใหม่ๆกับโลกนี้นะครับ เราจึงได้ partner กับ AIS ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร และอุปกรณ์การสื่อสารนำเสนอ the next step of user interaction ด้วย DEVIO Beacon ครับ เรามา unbox และ set up device กันเลยดีกว่าครับ
เอาล่ะครับ และนี่ก็คือกล่อง DEVIO Beacon ครับ พอเราเปิดฝากล่องออกมาแล้ว เราก็จะได้พบกับตัว DEVIO Beacon ทันทีเลยครับ ตัวนี้สีขาวสวยมากเลยนะครับ มีโลโก้ DEVIO อยู่ด้วย อันนี้คือฝาบนครับ ต่อมาจะเป็นตัวแผงวงจรและฝาล่างของ DEVIO Beacon ข้างใต้นั้นก็จะเป็นคู่มือการประกอบ DEVIO Beacon ครับ ในกล่องนั้นยังมีอุปกรณ์เสริมให้ด้วยนะครับ ซึ่งในซองอุปกรณ์เสริมนั้น ก็จะมีไขควง น็อตสองตัว ถ่านกระดุมสามก้อน และเทปกาวสองหน้าหนึ่งแผ่นนะครับ เมื่อเราได้เช็คชิ้นส่วนครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพร้อมที่จะประกอบ DEVIO Beacon ด้วยกันแล้วครับ ก่อนอื่นเลยให้แยกแผงวงจรออกจากฝาหลัง ให้เสียบถ่านกระดุมเข้าไปในรางถ่านแล้วกดลงให้แน่น เช็คให้ดีว่าฐานทุกก้อนได้ล็อกอยู่กับที่ ต่อมาเราจะเอาฝาบน มาพลิกกลับด้าน และหันหน้าแผงวงจรเข้ากับฝาบน ฝาล่างนั้นจะมี Hardware ไอ ดี และ Passcode อยู่นะครับ ให้สไลด์ฝาออก และเอาฝาหลังวางไว้บนแผงวงจร ต่อมาเราจะต้องขันน็อตเข้าไปในรูด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็ทำการปิดฝาหลัง ถ้าเราได้ประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วไม่มีปัญหาใดๆ เราก็จะเห็นไฟสีแดงกระพริบอยู่ช่วงหนึ่ง หากเราอยากเอา beacon ไปติดตามพื้นผิวต่างๆ ให้เอากาวสองหน้ามาแปะไว้ตรงช่องวงกลมตรงนี้นะครับ เพียงแค่นี้ DEVIO Beacon ของคุณก็พร้อมใช้งานแล้วครับ
หลังจากที่เราได้ set up ตัว device เสร็จแล้ว เราจะต้องผูกตัว device เข้ากับ โอ เอ ของเรานะครับ อย่างแรกเลยเราจะต้องเข้าไปที่ manager dot line dot biz slash beacon slash register เข้าไปแล้วก็จะพบหน้าเว็บนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเว็บนี้จะมีอยู่ สอง ปุ่มด้วยกัน Link beacons with bot account กับ Issue Line Simple Beacon Hardware ไอ ดี เนื่องจากว่าเราจะทำการผูกตัว beacon เข้ากับ โอ เอ ของเรา เราจะกดตัวปุ่มแรกนะครับ Link beacons with bot account หลังจากนั้นแล้วเราจะพบหน้านี้ ซึ่งจะเป็น list โอ เอ ต่างๆ ที่เราได้เป็นเจ้าของ หรือจะเป็นแอดมินของ โอ เอ ต่างๆ นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Official Account ที่เราจะทำการผูก beacon เข้าไปกับตัว Official Account ครับ ซึ่งช่องแรกนั้นจะเป็นชื่อ Official Account ของเราที่เราได้ทำการเลือกไว้แล้ว ต่อมาให้เรากรอก Hardware ไอ ดี บนตัว device ของเราเข้าไปตรงช่องแรกนะครับ สุดท้ายให้เราใส่ passcode เป็นตัวเลข สิบสอง หลักนะครับ อย่าลืมเติมขีดเข้าไปด้วย แล้วก็กดปุ่ม link ครับ ถ้าเราทำการกรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องหมด แล้วเรากดปุ่ม link ปุ๊บ ก็จะมีข้อความทางด้านบนขวาขึ้นมานะครับ เขียนว่า link successful หมายความว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ถ้าได้ error ขึ้นมาเป็นสีแดง หรือไม่ได้ข้อความอะไรขึ้นมา ให้ย้อนกลับไปหน้าแรก แล้วลองใหม่นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการผูก Beacon เข้ากับ Official Account แล้ว ให้ไปหน้าหลักของ Official Account ของเรา แล้วเช็คตรงแถบด้านซ้ายนะครับ จะมี section หนึ่งชื่อว่า Outreach และจะมี option ใหม่ขึ้นมาครับ ชื่อว่า Line Beacon ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปแล้วก็จะได้เป็น list ของ Beacon ต่างๆ ที่เราได้ทำการผูกเข้าไปกับ Official Account แล้วครับ อันนี้เป็น Hardware ไอ ดี ของผม ถ้าสักวันหนึ่งเราคิดที่จะเลิกใช้ตัว Beacon หรือว่าจะย้ายไปใช้กับ Official Account อื่นๆ ให้กดปุ่ม Unlink ทางด้านขวาของจอนะครับ เราก็สามารถเอา Beacon ไปใช้ต่อกับ Official Account อื่นๆได้แล้วครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทำการ set up ตัว device แล้ว ผูกเข้าไปกับ Official Account แล้ว ทุกคนคงอยากจะเริ่มเขียนโค้ดแล้วสิครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเขียนโค้ดได้ เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัว Webhook Event ตัวใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งตัว Webhook Event ใหม่นั้น มีความคล้ายเคียงกับ Webhook Event Message มากครับ ผมจะไฮไลท์ให้ดูนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ย Webhook Event นี้เป็น type ใหม่ครับ จะเป็น type beacon ต่อมาจะสังเกตว่า Webhook Event นี้จะมี reply token อยู่ เราสามารถเอา reply token นี้ไปใช้ interact กับ user ได้ ส่งข้อความหา user ได้ ส่ง flex message หา user ได้ครับ สุดท้ายแล้วก็จะเป็น object ใหม่นะครับ เป็น type beacon ในนั้นก็จะมี hardware ไอ ดี อยู่ ซึ่ง hardware ไอ ดี นี้เราสามารถทำการ filter หรือ whitelist beacon ต่างๆ ที่เราได้ใช้ในตัว โอ เอ ของเราไว้ได้ครับ เห็นไหมครับ Webhook Event นั้นใช้ง่ายนิดเดียวครับทำความเข้าใจได้ง่ายมากเลย เรามาลองเขียน sample code กันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือ sample code auto reply ที่สามารถหาได้บน GitHub ของเรานะครับ ซึ่งถูกดัดแปลงมาเพื่อใช้กับ Beacon การเปลี่ยนแปลงแรกนั้นก็คือ condition ตรงนี้ครับ ซึ่งเราเปลี่ยนจาก message type เป็น beacon type นะครับ หลังจากนั้นแล้วตัว message ที่เราส่งหา user นั้น เราได้เปลี่ยนจาก text hello world มาเป็น hello DEVIO Beacon ครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนโค้ดแค่นี้นิดเดียว เราก็สามารถใช้กับ Beacon ได้แล้วครับ เรามาลองดู real world scenario กันดีกว่าเลยครับ เอาละครับ ขณะนี้ผมได้อยู่นอกเขตสัญญาณ Beacon นะครับ จะสังเกตได้ว่าเซิร์ฟเวอร์ของผมนั้นยังไม่ได้รับ webhook event อะไรใด ๆ นะครับ และหน้าจอมือถือของผมนั้นก็ยังไม่ได้รับข้อความนะครับ ทีนี้ถ้าผมได้เดินเข้ามาในเขตสัญญาณของ Beacon แล้วอ่ะ webhook event เข้ามาพอดีเลยครับ แล้วก็ message hello DEVIO Beacon ขึ้นมาพอดีเลยครับ โอเคครับ ทีเนี้ยทุกคนเห็นแล้วว่าการเขียนโค้ดสำหรับ Beacon นั้นง่ายนิดเดียวเองครับ เพียงใส่โค้ดเข้าไปแค่ไม่กี่บรรทัด เราก็สามารถสร้าง interaction ใหม่ๆกับ user ได้แล้ว ทีนี้ทุกคนอาจจะตื่นเต้นและรู้สึก inspire ที่จะใช้ตัว DEVIO Beacon แล้วนะครับ แต่บางคนยังอาจจะสับสนอยู่ว่า เอ๊ะ เราสามารถเอา DEVIO Beacon ไปใช้ทำอะไรได้บ้าง Example แค่นี้นี่ยังไม่เข้าใจเต็มที่ ผมได้เตรียม use case มา สาม use case ด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะให้ไอเดียว่าเอา Beacon ไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ contactless check-in ครับ ตัว contactless check-in นั้นมีไว้ให้ user สามารถ เช็คอินในพื้นที่ต่างๆได้ โดยที่ไม่ต้องสัมผัสสิ่งของอะไรใด ๆ นะครับ ไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนก็ตาม สมัยนี้เราอาจจะต้องใช้คีย์การ์ดสัมผัส แตะสิ่งของต่างๆนะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า นั้น การแตะสิ่งของหรือสัมผัสพื้นที่ต่างๆนั้น เพิ่มความเสี่ยง และการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างระบบ contactless check-in นั้น ช่วยลดการเสี่ยงการแพร่เชื้อและการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ครับเพียงเราแค่เอาตัว Beacon ไปติดตั้งในพื้นที่ต่างๆ พอเราได้ทำการ whitelist user เข้ามาใน area ต่างๆ นั้น เขาสามารถ access พื้นที่นั้นๆ ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น co-working space หรือจะเป็น office หรือจะเป็นคอนโดก็ตาม user เองสามารถเดินเข้ามาในบริเวณนั้น ไม่ต้องแตะต้องอะไรใด ๆ ก็สามารถเข้าไปใน area นั้นได้ครับ ต่อมาสมมติว่าผมเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า ผมได้ซื้อตัว Beacon มาสองตัวนะครับ ได้ติดตั้ง Beacon ไว้ที่ section เสื้อผ้า section กระเป๋า section รองเท้า เวลามี user เดินเข้ามาที่ร้านนั้น ผมจะส่งข้อความไปหา user ได้ว่า วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อไป สาม ชิ้น ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือถ้า user เดินออกจากร้านปุ๊บ เราก็จะส่งข้อความไปหาว่า ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะ แต่ฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดเลยครับ killer feature เลยที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นั้น เมื่อ user ได้เดินเข้ามาที่ร้าน และออกจากร้านไปปุ๊บ เราสามารถเอาข้อมูลนี้ดูได้ว่า Beacon แต่ละตัวนั้นได้เห็น user จำนวนกี่คนต่อกี่ Beacon ของวันนั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลนี้ไปปรับปรุงร้านของเราได้ ถ้า user ของผมลูกค้าของผมนั้นสนใจรองเท้ามากกว่าเสื้อผ้า ผมอาจจะจัดร้านเพื่อที่ว่าหน้าร้านนั้นจะมีรองเท้ามากกว่าเสื้อผ้าก็ได้ครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ คนเราเนี่ยชอบไปที่ร้านอาหาร ภัตตาคาร หรือคาเฟ่ต่างๆ แต่บางทีเวลาเราเดินเข้าไป โต๊ะอาจจะเต็มนะครับ ซึ่งเราจะต้องติดต่อพนักงานจองคิว process นี้มันอาจจะยุ่งยาก แต่ถ้าเราเอา Beacon มาติดตั้งในแต่ละพื้นที่นั้น User เองสามารถเดินมากดจองคิวเองได้เลย และพนักงานค่อยติดต่อหา User ภายหลังได้ครับ พอเราได้เดินเข้ามาที่ร้านปุ๊บ ข้างหน้าจอของเราก็จะเปลี่ยนไปมี rich menu ของสาขานั้นๆ ใช้ service ต่างๆ ได้ เช่น เรียกพนักงาน สั่งอาหาร ดูเมนู หรือเรียกเก็บเงินได้นะครับ เอ๊ะ ผมได้นัดกับคุณป๋อมคุณเตไว้นะครับ อ้อคุณป๋อมคุณเต
สวัสดีค่ะคุณหลุย
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ได้ Unbox DEVIO Beacon
รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ ตัว DEVIO Beacon นี่มันเจ๋งมากเลยครับ ทาง LINE เองนี่ต้องขอบคุณทาง AIS ด้วยนะครับ ที่ได้สร้างอุปกรณ์ที่ใช้ได้ง่ายขนาดนี้ขึ้นมาครับ ครับ ก็ขอส่งเวทีต่อให้กับ AIS เลยแล้วกันนะครับ
ได้เห็นหน้าตาและความสามารถของ DEVIO Beacon กันแล้ว เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงอดใจไม่ไหว อยากได้มาครอบครองกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ AIS เองเราพร้อมแล้วที่จะเปิดตัว DEVIO Beacon ในราคาพิเศษเพียง สองพันห้าร้อย บาทต่ออุปกรณ์เท่านั้น แต่ความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาว LINE Developer AIS เราได้จัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อสนับสนุนนักพัฒนา เหลือเพียงอุปกรณ์ละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพียงแค่คุณสั่งซื้อภายในเดือนนี้เท่านั้น
น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ และไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่ Developer หรือผู้ที่ไม่อยากเสียเวลาในการพัฒนา คืออยากซื้อมาปุ๊บแล้วใช้งานได้ปั๊บเลย ตรงนี้เองครับทาง AIS เราได้พัฒนาระบบหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า DEVIO Connect ซึ่ง DEVIO Connect ครับคือระบบที่จะช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการข้อความที่จะส่งไปหาลูกค้าได้อย่างง่ายๆครับ โดยระบบเองรองรับการส่งข้อความหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งรูปภาพ ส่งข้อความที่เป็นเทคส่งวิดีโอ หรือแม้กระทั่งข้อความที่อยู่ในรูปแบบของ card message ระบบเองก็ยังรองรับครับ นอกจากนี้เองครับ ระบบยังรองรับเรื่องของการติดตั้ง DEVIO Beacon หลายตัวนะครับในหลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งสามารถสร้างข้อความเพื่อสื่อสารตามความสนใจของลูกค้าได้ในแต่ละพื้นที่นั้นๆครับ ตัวอย่างนะครับ หากผมหรือพี่ป๋อมเองครับ มีหน้าร้านตามแต่ละสาขา ตามแต่ละภูมิภาคหรือสถานที่นั้นๆนะครับ ผมหรือพี่ป๋อมเองก็สามารถสร้างแคมเปญโปรโมทเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าแต่ละพื้นที่นั้นๆได้เช่นกันครับ นอกจากนี้เองครับ ระบบยังสามารถตั้งเวลากำหนดในการส่งข้อความล่วงหน้าได้ด้วยครับ ตัวอย่างเช่น หากผมจะสร้างแคมเปญที่เกี่ยวกับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตรงนี้เองระบบก็สามารถช่วยให้คุณจัดการในส่วนนี้ได้ครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมาคุณแทบไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเลยแม้แต่บรรทัดเดียว เพียงแค่คุณมี LINE Official Account ก็สามารถใช้งานผ่านทาง LINE โอ เอ Store ได้เลยครับ ในส่วนของค่าบริการนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทต่อปีนะครับ หรือตกเพียงแค่เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่พิเศษสำหรับเพื่อนๆเหล่า LINE Developer ครับ ทาง AIS เราใจดีให้คุณได้ใช้งานฟรีๆถึง สาม เดือนด้วยกันครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาหรือสั่งซื้อสินค้านะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอส เดวิโอ ดอท คอม หรือตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
เอ ไอ เอส มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนักพัฒนาในประเทศไทย เพื่อเปิดโอกาสให้สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพราะเราเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ตามจินตนาการของคุณ